ສະບາຍດີບັນດາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ຕິดตามและรับชมช่องเงินชนบทลาวพี่น้อง มื้อนี้วันที่สองเดือนสาม สองพันยี่สิบสามพี่น้อง บัวเงินกะได้ถูกเชิญอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ไปร่วมงานงานดองสาวมุกเพิ่นเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ๋ย บัวเงินกะ ได้ถือโอกาสนี้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะงานว่างานดองอยู่ สปปลาวอยู่ชนบทของพวกเฮาเขาจัดขึ้นว่ามันสิคึกคืนขนาดใดและก็มันสิ บรรยากาศมันสิดีปานใดเนาะสิพาพี่น้องไปชมไปเบิ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็น มื้ออิหยังวะเขาเอิ้นหยัง ต่อ ต่อค่าดองเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อแรกเนาะเพิ่นต่อค่าดองตอนแรกนี่สามโมงเนาะ เดี๋ยวเฮาสิได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพี่น้องมื้อนี้ กำลังแต่งพระเขา ผัวเพิ่น ทางฝ่ายเจ้าบ่าวเพิ่นมาแล้วเนาะ ญาติผู้ใหญ่เพิ่นต่อ ค่าดองนะตอนแลงนะ ญาติผู้ใหญ่ ทางญาติผู้ใหญ่เพิ่นมาทางฝ่ายชายนะได้เจ้าบ่าว เสื้อดำแม่นแต่ว่า แน่ เจ้า เจ้าบ่าวเสื้อดำเนาะ เพิ่น สิมา ถามเรื่องค่าดองแหละสิ มาเว้าค่าดองว่าซั่นซะ เจ้าบ่าวเพิ่น ปาด เต็มจอกเลยนะ เอา เต็มจอก เต็มจอกนั่นอยู่เลย เออ เต็มจอกเลยนะ ว้า ไอ้จีนไม่ได้เต็มจอกบ้านนี้ เต็มจอก คือบรรยากาศตอนเช้าเนาะ มื้อสิผูกแขนนะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่วันที่สี่บ่ วันที่สามเดือนเดือนเดือนสามเนาะ บรรยากาศยามเช้านะ แขกคนก็บ่ทันมานะมื้อวานนี้เห็นมีหลายเดะ บรรยากาศในหมู่บ้านนี่ ຄລິບໃຫຍ່ ເດີ ປະກວດໃຫຍ່ເນາະ. ຜູກແຂນ. ໄລຟ໌ສົດດີ.
วิสองกับสามผู้ปลูกชมเปิดไง เปิดไงเปิดหนักชีวิต
Tanai tanai chau.
อ่าพอได้บึกลวดแล้วตันบึกละจุยองจ้อง
Ke ida.
ดำนะ
Chọc lo nua ra idan roi dan thị.
เออเออมันก็ได้แน่เลย
Cái
โอ้ยบ่หัดไทยฮู้คือ
เอายากกับคันเอาตรง
โอ้เจ้าบ่าวเพิ่นมาเลยเนาะ ปาดพ่อบ่าว เจ้าบ่าวเพิ่นมาเนี่ย ไงกระทั่งเจ้า อ้ายน้องกระทั่งฝ่ายหญิงเนาะ เอ้เจ้าบ่าวเพิ่นมาเลย บ้า ถึงเจ้าบ่าวเพิ่นมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เจ้าบ่าวเพิ่นมาได้พี่น้องเดินทางใกล้พี่น้องหากะมาฮอดพี่น้อง โอ้ เจ้าบ่าวกะหากะเดินทางมาฮอดพี่น้อง รอรอรอ เจ้าบ่าวเพิ่น หากะเดินทางมาฮอดอ่า เออเครื่องเสียงนั้นติดๆดับๆอยู่ แล้วเจ้าบ่าว
อ่าตอนแรกเคยอ่ะ บังกลี่ออกบังกลี่บังกลี่แต่เออเออบังกลี่เออ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
ล้างตีนได้เงินนะ
เอาแล้วโย่
เจ้าบ่าวมาฮอดแล้วเนาะ
ตายมือตาย
เจ้าบ่าวเพิ่นมาเลย ตั้งสินสอดค่าดองเนาะ ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่น ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นพักผ่อนนำกันนะ หมดตู้เลย ไว้เครื่องเสียงเลย
เออเตียนไงเครื่องแล้วเตียนประกวด อีดิจะจับตังได้เตียนประกวด เจ้า
อีดันดาวสมอีดันดาวสมใส่ใส่ตักใส่ตักใส่ตักเออเออ
ของอีสั่ง เออ
นี่คือสินสอดค่าดองนะอยู่ในนะ
มีสั่งแด
ราคานาซีนะ
น้องสั่งแด แม่สั่งแด
มอบ สินแก้วค่าดองนะมอบอยู่ในนะ
ไปเลยเนาะ
อันนี้จะ
ก่อนก่อนอย่าพาก่อน
เออเอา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 ผู้ใหญ่เอา
เจ้าของเพิ่นมา ถ้าข้าพเจ้าฮับแล้วมันต้องคำคูณเขา
เออแม่นแล้ว
อันนี้มันเขามาคำมาคูนโนนุนประมูลเจ้าโกดลูกตาป่าญาอ้าวอ้า
เดี๋ยวสักกูกูกูยับเยอะเฮ้ย
และมีในนี่มันของคำคนมีของบ่มีของอิสาบังเบียดกันเนอ แล้วก็มีหนึ่งคนละถึงมันแก่มูตั้งเจนตะค่ะ สองมาเลยแก่ตายเขาก็ตาย สามมาเลยน้องแห่น้องมือ และสี่มาพร้อมสั่งงานและสีมาส่ง ตัวนี้เขาหับเห็นดีเห็นพ่อเนาะอันนี้ข้อคำคนนะมาขับมาคูนผัวเมียมันมันสร้างมันสวนผัวเมียมันให้มันสมสร้างโห ผัวเมียมันให้มันองพญานาคผัวเมียมันให้มันตาผีใต้ผัวเมียมันให้มันตายผีญา ผัวเมียมันให้บรรหาพี่น้องสุนรักสองผัวเมียให้มันเด่น เออเออสุนรักสองผัวเมียมันเด่นเอ่อนอนรับดีให้สองผัวเมียได้เงินหมื่นนอนจนสองผัวเมียได้เงินแสนแสนมีให้มันออกลงโศกลงหายจากน้องฟ้าเด้อมันหายจะมาบังเบียดมีอายุวันนะสุขะพลังผัวหนึ่งเมียเดียว สืบพ่อแทนแม่สืบพ่อแทนยาสืบอาแทนอาสืบปากแทนลูกอายุวันนะสุขะพละวันนังสุขัง
นี่เนี่ยเตตึกตึกตึกจอกเคยเลยนะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอเมเวโตตินังเปตนัง
เฮ้ย เดี๋ยวประทายไปงู ทายตูตะกนุ่งตะตูตะตะตูตะน่ะเตเน่ตีเตเน่
อุปปติสัพพะโส สัพพะ
บนดอก
เตตะลอยจาก
บิดบนดอก จักหน่อย
เตตะ
อุอุแต่
เน่เน่เน่ hai tên này sẽ cho hai tên này chặt tên này tên này
จักหน่อย
tên mức lọc chặt มันแน่
อีดันบิดบ่ บิดบิดได้ จำเดิบเมกระนี่ได้
วา ทานาสิริสานิจังวุธาปจายิโนจตุโรธรรมวัตันติวันโนสุขัง
จำเดิบเมกระนี่ได้นะไทย
พาลังเป็นหนึ่งผัวหนึ่งเมียเดียว
ตื่นเต้นนะ
พ่อแก่ไม่สิบนอ
ตื่นเต้นนะครั้ง
เต้นเต้น
แต่
แรกเออ
เจ้าบ่าวเจ้า
ของคำของ
เออ
สาวดิ
คนนะ
เออ
ไทโรดจังสั้น นั่นนั่น แก้แล้วเนี่ย เอาเลยแหละ เห็นว่าแม่ปั๊บแต่ใช้มาขายรถบ่ได้มันต้องมีคำมีคุณ
เอา
แม่พาให้เขา
เขามีผู้เอา
เนาะบ่ได้บ่ได้บ่ได้เฮ็ด
พ่อใหญ่เองเป็นกลางเลย
มาบ่ อ่าขายรถขายรถ มาว่าเป็นสัน
ได้
ว่ากระโดด อืมไข่รถตะปูไข่ก่อน
เริ่มเปิดได้บัดนี้ ไข
เออได้ได้ได้ไข่กระตุ้มแล้วเลยจังขอสุมาบุญคุณพ่อแม่เน้อญาติพี่น้อง
ตุยซาอยู่เอโย
อืมสาระได้ดีเออเอาเอาโลดแล้วเด้
เป๊ปซี่นะ
คำคูณมาเลยเด้มันเยี่ยมถึงที่อยู่ดีเย็นเป็นสุขเด้อเฒ่าแก่ไม่ได้เพิ่นเด้เอาเอาโลดเด้ก่อนก่อนก่อนนับก่อนอ้ายนับก่อนอ้ายเออเออห้าสิบพันห้าร้อยหนึ่งโลดเออ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คำคูณเนาะคอยเป็นหนึ่งร้องอ้ายเอ้ยเออ
หนึ่งห้า
ห้าร้อย
เออห้าสิบห้าร้อยโอเคตัวนี้นี่
ล้านหนึ่ง
แม่เออหนึ่งล้านห้าสิบพันห้าร้อย
หนึ่งล้าน หนึ่งล้านห้าสิบห้าห้าร้อย
อืมเออเออตัวนี้นะให้ลุงใหญ่ข่อยนอและเขานี่เอาใส่พักควันเลยนอเออเมียมาแล้วแต่ลุงสีว่าคันหาแต่ลุงสีเว้าเด้ออ่ากับกล้วยให้ลุงสีเว้าสีว่าได้นี่ได้มอบให้ลุงใหญ่และคัดตองดอกไม้นี่อันใส่พักควันนอลุงนอ
ถ่ายแต่เองไปว่า
เดี๋ยวเปิด
อืม
โอ้ยอย่าดอกระเบิด
เมคาเมกระสิ
อ้าวบัดนี้
ขอทางเลยขอทางเลย
เออได้ได้ได้เออครับเออแต่ว่าคันแม่ที่กูเดินคนกูเด้
แบบสิ
ลาพุทธละเมื่อ
บิบิบิ
ตีมือกว่ามุยเข้าใจเออในกวนในในประสาวในกวนตรงเบลอเบลอเราเต็มใจเออเออยิบยิบมุยเออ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 
tôi
ว่านาแน่บอกเท่าแก่นี้ที่จะเจ็บโอ้ยไปไปเจ็บบ่บ่เต้ย
หยังโซมาพ่อแม่บ่
เออแต่ย่องย่องป้องป้องย่องเออป้องย่องเออเออเออ
นี่ตั้ง
Khóc khỏi mẹ nó được cầm này bọc rồi.
ฝ่ายยิงตัว
เออโอเคเออ
ทางฝ่ายยิงเบิดแม่นบ่
รับ ก็รับเลยเออเออเชื่อประดับเลย
คือ จังภาค
Tại mà có làm còn thái được
ภาษายิง
เออ
ลงช่องใหม่ช่อง YouTube นะถ้าติดตามเบิ่งชมได้ใน YouTube
เป็นคนนี้เมียเดียวเปลือกเมียแก้วกว่าสิ่งเดียวกว่า เป็นเคยสู่
อืม
คนที่มีรามีเบอร์ไอหัน
ก็ติดตาม ลงช่อง YouTube
อะไรฮะมันมันเอากับเจ็บปะมันนึกกับมัน
อ่า
จะอะไรคือบ่าว
เออเออเขาสองพายเลยเออเอา ที่ก็ต้องปอกก็ต้อง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวสิได้ผูกแขนอีกบ่ ยังสิได้ผูกแขนอีกบ่
เออเออเออ
ผูกแขนอีก
อืมแล้วสมาเขาจะเอิ้นควัน
อืม
บ่าวสาว
ไง
เนาะว่าเฮาบ่ได้
อ่านเหรออ่านเนาะเราบ่บ่ ซูมาก่อนเลยผ่าน เออ ตั้งที่สั่งมาโคสุบ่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 อ้ายบ่เผาซูมาแล้วแล้วจังผ่านผ่านแล้วจังเขาพัก
เออให้ขวัญ
เออโอเค มา
ไอ้ยอฮะเนาะ เฮ้ย อันนี้จอกเกาะ เอ้ยโย
เออ
ใช่พ่อใหญ่คนนี้
ย่อเพื่ออะไร
อีติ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 
ซึ่งแล้วจังปู้เป็นว่า ข้าข้าเขาเป็นว่าเออ เนี่ยเป็นเคยสู่อยู่ เคยนั่งเลยขับไปเลยก็ได้ เออ ขับไปเลยก็ได้จอดมาเออบ่ให้ย่านเออจอดมาเลย ครับ ยงยงยง เอาเอาเอา
ไปเที่ยวบ้านอ่ะอ่ะเพื่อนไกลหนาไกลตา เออเจ้ายัง ให้ตลอดปลอดภัย
ความคุณยืน
ทำแน่แล้ว
เป็นสุขสุขกายสบายใจ
มันป้าให้นายมันเขามันเบาให้มันเงินมันคำ
ให้มันป่าให้น้ำมันเขา ให้ห่างให้มีให้ลาบให้รวยยกคนแก้วคนเปลื้องยก
อ้าวมีมันมาเอ้ยผัวเมียพระเจ้าเป็นผัวเป็นเมีย
จำคนตั้งปี เป็นเมีย
สองคู่ให้เป็นพ่อสือพ่อแทนแม่เด้อเด้อสือปู่แทนย่าสือป้าแทนลุงเอาพ่อแหบแล้วผัวเมียมันมันแผ่นดินแดงผัวเมียมันให้มันแผ่นหินลาด ผัวเมียมันให้เขาอาจสาเมนอย่าเพียงต่ออย่าได้ฮักอย่าเพียงรักอย่าได้โคนเด้อลูกเด้อหลานเอ้ยอย่าได้มนมันต้องอย่าได้มองมันเศร้าอย่าเศร้าเสียทีมีอายุวันนะสุขะพลังวันนังสุขัง
มันยืน
เป็นเมียแก้วผัวทิพย์ผัวหนึ่งเมียเดียวสือปู่แทนแม่สือป้าแทนอาและสือป่าแทนลุงแต่นี้ต่อไปอาศัยไปเพิ่งเป็นบุรณะมาเจ้ามาสั่งใต้เท้าเพื่อ เนื้อใต้เท้าภูมิหลวงพระแม่ให้ตามจอมที่ต่อไปนี่มีสุขะพลังมันนังสุขังปัตนาเมื่อนาให้เจริญอาอัญญทาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินัง เปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโท
เอ้ยเป็นมัน
ปนารัสโสยะถามณิโสติรัสโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสันตุมาเตภวะวันตะละโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสสานิจังวุธาปจานิโนจัตตโลธรรมวัฏันติ
อืมเป็นเด้
อายุวันโนสุขังพาลัง
มันยืน
อาสิสุขเข้าไปเด้อภวันตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง ละคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถี ภาวันตุเต มันควันยืนเอาหอบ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 เทียนออกโลดเออเออเออเอาโลดเออจะปวดเออเออเอาโลดเออ เออ ครับเออครับไป เออเออครับเออครับครับครับ นี่เออ เออ เออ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  เดี๋ยวเจอเลยเออ
ตัวจะละเยอะ
จะเล่น
อ่ะคนยังไงก่อน ก็ มึงทุกผู้ทุกคน ว่าให้ลูกเห็นใจกันเนาะพี่น้องเนาะ อยากตีลูกน้องอยากลูกอยากหลาน
บ่เป็นสัง
โอ้ยก็ว่าใครว่ากะลา
บ่ เป็นสัง
ลักชีวิตไปทางไหนสาวลักชีวิตบ่ยืด
บ่เป็นสัง
ว่ามักว่ามักกะลามอย่างไรเนาะ
อ่าขอขอการนำเด้อขอการนำเวลาหน่อยหนึง เนาะแต่ว่าขอการนำลูกนำหลานนำอาจารย์เฒ่าแก่พ่อปลาย จะน้อยมาได้มาบังคับบ่ได้ อาขออื่นและขอนับถือทั้งเฒ่าแก่ทั้งสองฝ่าย
ปี
เอ้แม่นมื้อนี้แม่นตรงกับวัน วันที่สามเดือนสามปีสองพันยี่สิบสาม ฉะนั้นให้เปิดพิธี ความหักความพิธีความหัก เพราะว่าได้บ่าวสาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
พอแน่เอ้ยแน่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 อีเป็ดอีอีแปด
แขวงอัตตปือ แขวงอัตตปือเมืองไชยเสถาบ้านพ่อบทบันทึกเรือน
ทางทางในบ้าน ทางในบ้านเพิ่นประกาศเนาะเพิ่น
ใหญ่เป็ดใช้กับมุยไม่โออีอี
บทบันทึก บทบันทึกการสู่ของบ่าวสาวสร้างครอบครัวใหม่ อีงตามว่าด้วยกฎหมายว่าด้วยครอบครัวฉบับเลขที่ศูนย์ห้าสปสลงวันที่สิบหก
ครอบครัวใหญ่คืองามเนาะ
กรกฎาคมปีสองพัน สองพันแปด อีงตามความหักความมักของคู่บ่าวสาวของวันที่สองเดือนสามปีสองพันยี่สิบสาม เขียนบทบันทึกเฮือนท้าวบุญหัก หน่วยหน่วยสามสิบหก บ้านพอกเมืองไชยเสถาแขวงอัตตปือ
เงียบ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 เด้อเงียบเด้อ
ได้เปิดพิธีบ่าวสาวเพื่อเอากันเอาเป็นผัวเมียตามฮีตของประเพณีลาว ระหว่างท้าวท้าวโทนแก้วบุญมีชื่อเด้อชื่อนามสกุล ยะ เอ้ ท้าวโทนแก้วบุญมี วันเดือนปีเกิดในข้าพเจ้าบ่บ่จักเด้ และเกิดบ้านพ่ออายุเก้าปี ส่วนเผ่าเจ้งชนชาติลาว ประชาชนบ้านพ่อเป็นประชาชน เป็นบุตรของท้าวไพฑูรย์นางเพิงเป็นแม่ ท้าวทูลเป็นพ่อ บ้านพ่อเมืองไชยเสถาแขวงอัตตปือได้สร้างครอบครัวกับ ได้สร้างครอบครัวกับนาง มุกดาวันอายุสิบ แต่วันเดือนปีเกิดในเดือนสิบ ในวันที่สิบเดือนเก้าปี ปีสองพันปีสองพันสองเกิดอยู่บ้านพ่อเมืองไชยเสถา แขวงอัตตปือ อายุสิบเก้าปีเผ่าเจียงชนชาติลาวอาชีพประชาชนเป็นบุตรของท้าวหัก
อ่านประวัติทาง เจ้าภาพฝ่ายชายหญิงและก็ฝ่ายชาย
ท้าวบุญหัก แม่นี่แม่นางเอ็นมานี่ บ้านพ่อเมืองไชยเสถาแขวงอัตตปือ ขอโทษเด้อ ฝ่ายซ้าย ฝ่ายซ้ายมีประกอบมีลุงใหญ่สมทอง สองและคุณทึงสามและเฒ่าเดินสี่และเฒ่าอิง เนี่ยฝ่ายซ้าย ฝ่ายยิ่งเนี่ยแม่น หนึ่งเนี่ยแม่นอะนั่นพ่อใหญ่ผู้วันนี่นี่ผู้วันพ่อใหญ่เออ สองและเฒ่าเอกสี่และเฒ่ายศ ห้าและเฒ่าขั้นทะลอนเฒ่าขั้นทะลอนให้เป็นห้องในบ้านเอ้ย ມີການປຶກສາຫາລືທັງເຖົ້າແກ່ພໍ່ເຖົ້າແກ່ສອງຝ່າຍ
ງຽບເດີ ງຽບເດີ ງຽບເດີ
สีสีสิทธิพระพรพระวรเววิเศษปาติริกาทิโสไสยตุภวังไสยมังคลัง อาวาหาวิวาโหไสยามหา
ตั้งใจเด้อ บ่เลี้ยวใส่
วันนี้เป็นวันดีวันดี
ฟังกัน
ได้แต่งพระขวัญลูกตลอดใจไหลมีตั้งแต่แขนแหวนใส่คอยมาน้อยน้อยวัน อาหารหลายเรือมาสัพพะพะของ
ครับสบายดีอีกครั้งพี่น้อง ทั้งหมดนี่ก็คือ งานมื้อนี้เนาะผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นเนาะ สำหรับข้าพเจ้าก็ ออกไปก่อนสักนิด
ก็ไหนละมุมเลย
ก็ถ่ายเป็นสำที่เหียบห้อยเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องท่านใดถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ในเด้อทางช่องบัวเงินชนบทลาวช่องใหม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย แยกแยกก่อน